นิยายรัก นิยายเสียง เรื่อง ดาวดวงน้อยของเพลย์บอยหนุ่มตอนที่ยี่สิบ เวลาผ่านไปเป็นสัปดาห์ ดูเหมือนจินตนา จะมัวแกล้งนอนเจ็บอยู่แต่ในห้องไม่ได้เสียแล้ว อีกทั้งลูกชายหัวแก้วหัวแหวนขอร้องให้มารดาออกมาชมบรรยากาศรอบบ้านเสียบ้าง จินตนาจึงได้พบว่าที่ว่างๆหลังบ้านกลายเป็นที่ปลูกผักสวนครัวแบบออร์แกนิก มีผักสลัดที่เริ่มหย่อนเมล็ดจนขึ้นต้นกล้า เริ่มมีผักสดๆให้เก็บกินได้ ไม่ต้องใช้เวลาปลูกนาน อย่างเช่นผักบุ้ง ต้นหอม ผักชี สารพัดที่ไม่ต้องจับจ่ายซื้อหามา ระเบียงบ้านก็ถูกประดับประดาไปด้วยกล้วยไม้หลากหลายสายพันธุ์ดูงดงาม สวนก็เริ่มมีดอกไม้เยอะแยะดูแปลกตาเจริญหูเจริญตาจนคนที่เคยอยู่แต่ในห้องแอร์ต้องออกมานอน ทอดอารมณ์มองสวนมองดอกไม้ที่ทำให้ร่มรื่นหัวใจมากยิ่งขึ้น จินตนามองลูกสะใภ้ตัวเล็กที่ลงมือเก็บผักเล็กๆน้อยๆในสวนครัวมาทำอาหาร และออกไปจับจ่ายซื้ออาหารสดๆใหม่ๆมาทำอาหารให้ทุกมื้อและคอยแอบมองอยู่ไกลๆ และสั่งให้ลูก คนรับใช้คอยพัดวีให้อย่าให้ขาด เพราะรู้ว่าคุณจินตนายังไม่เปิดใจต้อนรับเธอในฐานะของลูกสะใภ้ เธอต้องใช้วิธีนี้ไปก่อน ไม่เพียงแต่งานบ้านงานครัว ดูแลแม่สามี เมื่อลูกชายของเธอกลับมาบ้าน ดารารายยังมีน้ำเย็นๆ ผ้าเย็นๆ กลิ่นหอมๆ เอาไว้ไปต้อนรับเขาด้วย จินตนานึกชื่นชม มือที่ประดับประดาด้วยแหวนเพชรนิลจินดา เอื้อมหยิบช่อใบเตยที่พับเป็นช่อกุหลาบ แซมดอกไม้สดที่ตัดจากสวนให้กลิ่นหอม บ้านทั้งบ้านเปลี่ยนไปด้วยมือเล็กๆคู่นั้น ถึงแม้ดาราดายจะเรียนมาน้อย แต่เธอก็รู้จักปรับตัวและปรับใจให้เข้ากับสถานที่ จริงอยู่ที่เธอถูกกล่าวหาว่าไม่มีหัวนอนปลายเท้า แต่สิ่งที่เธอทำอยู่นั้นก็พยายามไม่ให้ขาดตกบกพร่อง จินตนามองภาพของลูกชายที่เอียงใบหน้าหอมแก้มลูกสะใภ้แล้วเผลอยิ้ม เออ ไอ้เพลย์บอยตัวพ่อเปลี่ยนผู้หญิงเป็นว่าเล่นคนเดิม มันไปอยู่ซะที่ไหนหนอ มีแต่จอมทัพที่รีบกลับบ้านมากอดเมียมันทุกวัน คุณป้า เสียงเรียกนั้นทำเอาจินตนาสะดุดกึก หล่อนลืมไปแล้วว่ายังมีนิดายืนอยู่ตรงนี้ นึกละอายใจที่ครั้งหนึ่งเคยเชิดชูให้หญิงไฮโซที่มีชาติมีตระกูลมาเกี่ยวมาดอง ทว่าลูกชายของท่านต่อต้านอยู่เสมอ และตอนนี้หล่อนจะทำเช่นไร หนูนิด จินตนามองใบหน้าไฮโซ สาวไฮโซอย่างรู้สึกผิด นิดคิดไปเองหรือเปล่าคะ ที่คุณป้าชักจะชอบแม่นั่น แล้วนิดล่ะคะ สาวไฮโซถามพลางตีหน้าเศร้า จินตนาจึงถอนใจ ป้าต้องขอโทษหนูนิดด้วยจริงๆ ก็ไหนคุณป้าบอกว่าจะช่วยนิดยังไงล่ะคะ จะทำทุกอย่างให้พี่จอมมาแต่งงานกับนิดให้ได้ยังไงล่ะคะ นี่ถ้าคุณแม่ของนิดกลับมาจากยุโรปแล้วรู้เรื่องนี้เข้าแล้วก็ คุณป้าจะตอบคุณแม่ของนิดว่าอย่างไรดีล่ะคะ นิดาเอ่ยถึงมารดาซึ่งเป็นเพื่อนรักของจินตนายิ่งทำให้จินตนารู้สึกสะอึก เพราะรับปากไว้เสียอย่างดิบดี แต่อีกนัยหนึ่งก็นึกไม่ชอบใจที่นิดาเอาเรื่องมารดาของหล่อนมาขู่ คนโตกว่าชักไม่ชอบใจเสียแล้ว อย่าคิดอย่าพูดอย่างนั้นสิหนูนิด ป้าโตเป็นผู้ใหญ่แล้ว ป้าทำอะไรก็ย่อมรู้ดีอยู่แก่ใจ จินตนาพูดอย่างเย็นชา ทำเอานิดาถึงกับต้องนิ่งฟังก่อนจะยกมือไหว้ อีกทั้งยังมีชนักปักหลังเรื่องหนี้สิน จึงต้องจำใจกล่าว ขอโทษนะคะคุณป้า ที่พูดให้ระคายหู แต่นิดแค่ไม่อยากจะเสียพี่จอมไป นิดาเหลือบมอง เหลือบตามองผู้สูงวัยกว่า จินตนานั่งคอแข็งสีหน้าไม่พอใจ หนูนิดก็รู้ว่าตาจอมดื้อขนาดไหน ถึงเขาจะไม่เลือกหนู หนูก็ยังมีโอกาสได้เจอกับคนดีๆ และฉันก็พร้อมจะชดใช้ให้ตามจริงที่ทำให้หนูต้องมาหนูนิดต้องมาเสียเวลา อีกอย่างหนูก็ไม่ได้มีอะไรเกินเลยกับตาจอม ป้าก็แค่ต้องปรับความเข้าใจ คำพูดนั้นทำให้นิดาตาวาว เพราะค่าเสียเวลา อีกทั้งมารดาของเธอก็เคยหยิบยืมเงินมาจากจินตนาอยู่มากโข จึงได้แต่หุบปากเงียบเสียงลง หลังจากวันนั้นนิดาก็หายเงียบ ไม่ค่อยมาที่บ้านของจินตนามากนัก สัปดาห์หนึ่งจะมาสักสองสามครั้ง อยู่ไม่นานก็ไปจนกระทั่งวันหนึ่ง ที่นิดานึกหมั่นไส้ดาดาดายที่กำลังร้อยมาลัยเตรียมนำไปถวายพระช่วงเย็นวันพระ น่าหมั่นไส้ซะจริง ทำตัวเป็นแม่ศรีเรือน แกกลัวว่าคุณป้าจะไม่รับแกเป็นลูกสะใภ้หรือไงยะ นิดาเอ่ยเสียงอย่างประชดประชัน เมื่อไร้เงาผู้คนบริเวณนั้น จึงไม่เสียเวลาที่จะโจมตีคนที่ตนรังเกียจ ไม่กลัวค่ะ เพราะยังไงตอนนี้ ดิฉันก็เป็นลูกสะใภ้ของคุณท่านอยู่แล้ว แล้วคุณล่ะคะ เป็นอะไรกับคุณจอม ถึงได้มาคอยจิกคอยกัด ดิฉันที่เป็นภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมายของคุณจอมอยู่เรื่อยไป หญิงสาวตอบกลับเสียงหวาน พลางยิ้มเยาะ นั่นน่ะสิ เป็นอะไรกับเขา แก นางดาว แกนี่มันน่าตบนัก ไม่พูดเปล่ายังท่าทำท่าเงื้อไม้เงื้อมือ หนูนิดจะทำอะไรน่ะ เสียงของจินตนาทำให้นิดาถึงกับชะงักมือที่พร้อมจะตบสั่งสอน พลันรู้ตัวว่าเสียท่าจึงรีบดึงมือกลับ ส่วนดาราดายจึงขยับตัวเข้าไปในครัว ยกถาดดอกไม้ค้อมตัวผ่านผู้ใหญ่อย่างสุภาพ แม่ดาวนั่งร้อยมาลัยที่นี่แหละ ไม่ต้องเข้าครัวหรอก มันร้อน จินตนาบอกเสียงอ่อนลงมานิด ทำเอาดาราดายหยุดฟังอย่างไม่เชื่อหู และเลือกที่จะนั่งอยู่ที่เดิม มีอะไรหรือเปล่าหนูนิด อยากมาหาป้า มาคุยแก้เหงาหรืออยากจะมาลองร้อยมาลัย หัดทำดอกไม้นี่เอาไหม ป้าจะให้แม่ดาวเขาสอนให้ ดอกไม้สดๆปลูกเองเนี่ย มันหอมชื่นใจดีนะ ไม่มีสารเคมี จินตนาบอกอย่างอารมณ์ดีจนนิดาได้แต่อ้าปากค้าง ที่จินตนาชักจะเข้าข้างดาราดายเข้าไปทุกทีทุกที แจ๋ว แจ๋ว ชาร้อน จินตนาเรียกหาคนรับใช้แต่ทุกอย่างเกลียดกลับเงียบกริบ ดาราดายจึงลุกขึ้นอาสา เดี๋ยวดาวไปดูให้ค่ะ ยังไม่ทันที่เธอจะได้ทันทำอะไร ก็มีกลุ่มคนเข้ามาทางหลังบ้าน ชายตัวโตน่ากลัวเหมือนแก๊งมหาโจร เดินอาดอาดเข้ามาพร้อมปืนที่อยู่ในมือ ทำให้ดาราดายถึงกับถอยหลังออกมา จะไปไหนจ๊ะ คนสวย แหม ดูดีขึ้นเป็นกองเลยนี่นา เธอขมวดคิ้วมองมันเพราะคลับคล้ายคลับคลา เหมือนไอ้คนที่จะจับตัวเธอตอนที่เธอเข้ากรุงเทพมาวันแรก แล้วจอมทัพเป็นคนช่วยเธอไว้ พวกแกเป็นใครเข้ามาในบ้านฉันได้ยังไงกันฮะ เสียงของจินตนาตวาดถามอย่างไม่พอใจ ขณะที่ผู้หญิงสามคนถูกต้อนให้มารวมกัน จนรับรู้ได้ว่าการมาเยือนของบุคคลเหล่านี้ไม่ได้มาดี เพราะพวกมันหัวเราะเมื่อได้ฟังคำถามนั้น ฉันก็เป็นคนที่จะมาฆ่าล้างโคตรไอ้จอมน่ะสิวะ จบแล้วนะคะ ดาวดวงน้อยของเพลย์บอยหนุ่มนะ ตอนที่ ยี่สิบ ขอบคุณที่ติดตามรับฟังนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์สำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาติดตาม ติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดในตอนต่อไปเนาะ ตาขอฝากช่วยชมผู้สนับสนุนให้ตาด้วยนะคะ ตาจะได้มีเงินเดือนเนาะ ก็ นิยายที่ตาทำอันนี้คือตาทำเองเนาะ มีเวลาว่างจากการทำงาน อ่า ที่ทำในบ้านแล้วก็มาเขียนนิยายเนาะ เขียนประมาณนี้ค่ะ มีเวลาแค่ไหนก็เขียนแค่นั้นเนาะ แล้วก็มานั่งพากย์เสียงแหบเสียงแห้งบ้างก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าตาทำคนเดียวเนาะ ไม่มีปัญญาไปจ้างคนอื่นหรอกค่ะ เขียนเองอ่านเองไม่ได้เรียนมานะคะ ก็ต้องบอกจริงๆว่าตาไม่ได้เขียนทำเป็นหนังสือเนาะ แต่ตาใช้วิธีเขียนเพื่ออธิบายนะคะ อาจจะไม่ได้เก่งเหมือนช่องใหญ่ๆนะคะ แต่ก็ทำด้วยหัวใจเนาะ ก็ฝากช่วยติดตามชมด้วยนะคะ นิยายของตาฟังได้แบบฟรีๆเลย ขอรบกวนคุณผู้ฟังด้วยการชมผู้สนับสนุนให้ด้วยกันแล้วกันเนาะ ก็ขอแค่นี้ละค่ะ รักนะคะบุญรักษา สวัสดีค่ะ